สวัสดีค่ะทุกคนเพิ่มแป๊บเดียวนี่คือกลางสัปดาห์แล้วยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย เช่นเดียวกันค่ะแมวที่บ้านก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆเช้านี้ก็คือเจอกับเจ้าเสียไปก็เป็นตัวแรกนะทุกคนเนาะติดนอนกลิ้งค่ะชอบและเดี๋ยวนี้ก็คือกลิ้งไปกลิ้งมาได้และเออดูก็มันจกทองให้ชอบใช่ไหมเต็งเม่งเต็งเม่งก็คือคันแค้วท้องมันมากไม่รู้ทำไมแต่คันแค้วมากเวลาทำไมชอบโกงด่าให้จังเลยเจ้าเสียไปเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนแตงโมก็น่าจะสุกพอดีกินแน่นเชียวนี่แค่แปดโมงครึ่งตัวยังเปื้อนขนาดนี้โอ้ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะตอนเย็นจะเปื้อนขนาดไหนเดินซนหมดไม่สนกองใครนั่นคือความสุขของแมวค่ะที่ได้นอนจกพุงส่วนนี้ก็คือความสุขของท้าที่ได้จกพุงแมวท้องจะเสียไปเหมือนหมูสามสันมากและไม่นานน้องจ้อยก็เดินลงมาจากบ้านนะคะทุกคนเขาก็เดินไปหาเจ้าเสี่ยวไปเนาะเจ้าเสี่ยวไปดูแลเอาตื่นกันนะเมื่อกี้ไม่ได้มองกันนะโอ้ยตกใจหมดเลยตัวมุ่นไปรอบนึงจิตใจนะคือไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะสภาพเมื่อกี้นี้คือเจ้าเสียไอเดินมาใกล้ยังตกใจกันขนาดนี้และนี่ก็คือเรื่องตื่นเต้นในแต่ละวันโอ้ยเสียไอเกาซ้ายเกาขวาเนาะโอ้ยคันมากละสิท้าดูส่งเมื่อวานนี้เจ้าเสี่ยวไปงอนเจ้าเสี่ยวฟูค่ะทุกคนค่ะแต่มาดูสิว่าวันนี้เจ้าเสี่ยวไปจะแก้แค้นเจ้าเสี่ยวอาได้ไหมที่ทำให้ตกใจเมื่อกี้นี้ก็คือไม่ได้ค่ะเจ้าเสี่ยวอาก็คือไล่ตลบคบควรนะคือสู้ไม่ได้หรอกใครก็สู้เธอไม่ได้หรอกอาถ้าเธอแข่งแกร่งขนาดนี้เอามองไปมองมาน้องกาแฟดำมาก็ต่างคนก็ต่างก็จอบกันนะทุกคนอันนี้ก็สึงเงยง้อยงอยมองหน้ามองหน้าส่องหากันอยู่เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะเมื่อเจ้าเสี่ยวไปนั้นมั่นใจเหลือเกินแล้วก็แล่นไปหาก็คือวิ่งอย่างไวคือห้ามแทบไม่ทันเดี๋ยวก็คนจะบอกว่ามัวแต่ถ่ายคลิปนั้นแหละก็ต้องอยู่ได้คลิปแล้วแล่นไปอุ้มแมวเจ้าของมาคือเขาไม่ได้กัดกันนะทุกคนเขาวิ่งไล่กันเป็นบ่ายที่อ้างจ้างมาค่ะท้านอนเจ้าเสี่ยวไปนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกท้านอนก็แปลกตาก็ไม่รับแล้วผ่านไปผ่านมาเอาย้ายแมงมุมคือมาเต็มหน้าเจ้าค่ะแถบที่นี่บุไปโดยทิพย์โดแดนไม่รู้ไปเข้าซอกลืบไหนมาก็คือทั้งเต็มหน้าเต็มตัวเต็มหนวดเต็มตาด้วยหูก็มีอีกก็รู้ว่าชอบกินแต่ก็คือไม่ได้ให้มันติดขนาดนี้ไงให้มันเข้าปากเขาไม่ได้ให้มันเข้าหน้าเข้าตาเข้าใจไหมไปเธอไพ่อีกหนึ่งเรื่องก็ดูดีมีสไตล์ตามธรรมชาติของเขาแหละตกเย็นเราเห็นซาเย็นแล้วก็เลยจะถือเขาไปให้ซาเย็นแต่ซาเย็นก็ค่อนข้างกลัวเราซาเย็นแล่นหนีค่ะเราบอกซาเย็นอย่าเพิ่งแล่นหนีนะเราถือเขาให้ซาเย็นซาเย็นมากินก้อนนะอันนี้คือข้าวเย็นของซาเย็นซาเย็นจะกินไหมล่ะดูยังคงตีสนิทกันไม่ได้แล้วแวงกันเหลือเกินก็บอกว่าวางไว้ตรงนี้นะมากินนะและอันนี้ก็คือเจ้าเสี่ยวไปค่ะไปอย่าไปแย่งถ้วยข้าวเขากินเด้อเดินไปรดน้ำต้นไม้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละเอาแมวสองตัวอยู่ในกำมือแม่เป็นที่เรียบร้อยไม่ต้องกลัวน้อยใจซ่องมือน้อยๆพร้อมที่จะขย่ำท้องเธอแล้วชีวิตเราจะขับเคลื่อนได้ก็ต้องมีของล้อแมวด้วยสิก็เป็นขนมแมวที่ซื้อมาจากห้างสีเขียวแต่มาใส่ถุงซิปล็อกไว้แมวก็ค่อนข้างกินดีอันนี้คือหอมๆเหมือนกิน kucing เลยคือกินติดมือมากอร่อยถูกใจหืมไม่แบ่งเจ้าสิไปเลยกินตัวเดียวแม่แบ่งให้ไปด้วยจะกินทั้งทีก็คือไม่มีลงทุนยืนเลยเนาะไปเนาะนอนกินไปแบบสบายๆเออสองตัวนี้อยู่ใกล้กันได้แสดงว่าดีกันแล้วค่ะเราก็จะลาไปกับแมวผู้หิวโหยแต่ว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ดูไม่ได้ดังใจงับมือเองเลยไปก็ช้าเกิน